สวัสดีครับทุกท่าน ผมคุณ Ke แต่ไม่เคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dota ทู Hero History รายการที่จะนำประวัติฮีโร่ในเกม Dota ทู มาเล่าให้ท่านฟัง โดยฮีโร่ที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ก็คือ Sven Rogue Knight Sven เป็นลูกกำพร้าของอัศวินแห่งวีจิล บุตรแห่งพาเลตเมริต ผู้ถูกเลี้ยงดูขึ้นมาท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองเชดชอล พ่อของเขาถูกตัดสินประหารชีวิตเนื่องจากฝ่าฝืนกฎแห่งวีจิล และแม่ของเขาก็ถูกรังเกียจจากชาติพันธุ์อันป่าเถื่อน เซอร์เวนเชื่อว่าเกียรติยศคือสิ่งที่ไม่อาจหาได้จากระเบียบสังคม แต่ต้องค้นพบด้วยตัวเอง หลังจากดูแม่ผู้ทรมานจนเมื่อเธอถึงแก่กรรม เขาได้สมัครเป็นนักรบฝึกหัดแห่งอัศวินวีจิล โดยไม่เปิดเผยที่มาของเขา สิบสาม ปีที่เขาเรียนตามแนวทางของพ่อเขา แม่นยำในกฎที่ทำให้ตัวตนของเขาเป็นที่น่ารังเกียจ จากนั้นในวันที่เขาควรจะเข้าสาบานตน เขากลับยึดดาบ Outcast Blade ของผู้ขับไสบุกพังห้องโถงศักดิ์สิทธิ์ และเผากฎบัญญัติในไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งวีจิล เขาก้าวออกจากคุกแห่งวีจิล ออกมาอยู่ลำพัง เดินตามความเชื่อของตนเองจนถึงที่สุด และเขายังคงเป็นอัศวิน ใช่ เพียงแต่เป็นอัศวินเถื่อน เขารับฟังแต่ตนเองเท่านั้นแหละ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของ Sven Rogue Knight นะครับผม หากต้องการให้เล่าประวัติของฮีโร่คนไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ได้เลยนะครับผมเราจะจัดทำให้โดยเร็วที่สุดนะครับผม และก็ช่วยไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ